Hello everyone, welcome back to TOEFL iBT Hack with me ครูพี่ยูริสวัสดีค่ะทุกคนคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TOEFL iBT Hack กันอีกค่ะ รายการบอกสูตรการทำข้อสอบ TOEFL ให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายกับครูพี่ยูรินั่นเองค่ะ ข้อสอบ TOEFL นะคะ อีกหนึ่งปัญหาเลยจากที่พี่ยูริสอนมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ย บอกเลยว่าปัญหาหนึ่งซึ่งติดอยู่ประทับตาอยู่ในใจของคนที่ไปสอบก็คือเรื่องของ vocab vocab เวลาเราจะไปสอบเราต้องท่องไป ปัญหาคือจำไม่ได้ ถูกไหมทำให้เราทำเรื่องอ่านไม่ได้ทำคำถาม vocab ไม่ได้ ซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยคำถาม vocab นะคะ มันจะเป็นคำถามที่แจกแต้มมากๆเลย ในขณะที่ข้อสอบข้ออื่นจะดูยากดูงง แต่ vocab รู้ปุ๊บ ได้คะแนนปั๊บเรียกได้ว่าเป็นคะแนนฟรี คนที่เป็นนักล่าข้อสอบนักทำข้อสอบจะรู้ดีว่าคำถาม vocab เป็นคำถามที่ผิดไม่ได้ ดังนั้นทำยังไงที่จะให้มันไม่ผิดเลย มีนะคะ ด้วยเทคนิคนี้ไปดูกันเลยค่ะ มาตามพี่มาเลย ลักษณะข้อสอบวันนี้นะคะ เขาบอกว่า according to paragraph one a defining feature of tundra is its นะคะถ้าพูดถึง tundra tundra ตรงนี้คืออะไรลักษณะเป็นยังไง ข้อสอบเรื่องของ vocab บางครั้งไม่ได้ออกมาตรงๆนะ แต่จะออกมาในเรื่องของอ่านเรื่องเอาแล้วแปลออกหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ พี่ยูริจะมาพูดให้ฟังถึงข้อสอบที่ต้องใช้เรียกได้ว่าพลังของ vocab สูงมากๆในการแปลแล้วถึงหาคำตอบแบบนี้มานะคะ ลักษณะ vocab อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการถามว่าคำนี้แปลว่าอะไร ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปใน episode ถัดๆไป แต่ episode นี้ขอมาชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่ก่อนว่า บางครั้งข้อสอบ vocab มันแทรกซึมอยู่กับการแปลการอ่านเหมือนดังข้อนี้ มาดูคำถามนะคะ According to paragraph one a defining feature of tundra is its สังเกตนะคะ ข้อสอบ vocab ในการทำข้อสอบ TOEFL iBT บางครั้งไม่ได้มาในรูปแบบของถามว่าคำว่า defining แปลว่าอะไร แบบนั้นก็มีแต่จะพูดถึงใน episode ถัดไป แต่ที่เจอบ่อยและเป็นปัญหาบ่อยคือ มันมาในรูปแบบของเรื่องที่ต้องอ่าน อ่านเสร็จต้องแปล แปลเสร็จแล้วโห vocab ยากมากถึงมาหาคำตอบแบบนี้ ดังนั้นใน episode นี้ พี่ริจะขอพูดถึงเรื่องนี้นะคะเขาถามว่า a defining feature หรือว่าลักษณะเด่นของ tundra คืออะไร เรามาดูกันดีกว่านะคะคำศัพท์จะค่อนข้างเฉพาะนิดนึงนะ ข้อ A เขาบอกว่า similarity to aquatic biomes นั่นเองค่ะ ความเหมือนกับ biome ไม่เป็นไรใจเย็นๆ ทับศัพท์ไปก่อน แต่ aquatic ก็รู้นะคะ เกี่ยวกับน้ำ aqua ถูกไหม จากนั้นข้อ B lack of tall plants lack แปลว่ามีหรือไม่มีคะ lack คือไม่มีนะคะ คือการไม่มีพืชนะคะที่มันสูงหรือไม่มีพืชตัวที่มันยืนต้นนะคะ abundance of organisms นะคะ ไม่มีอะไรเอ่ย พืชตรงนี้ไปแล้ว แต่ข้อนี้มี มีเยอะด้วย abundance คือความอุดมสมบูรณ์คือมี organisms ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ lack of เหมือนกัน human inhabitants นั่นเองค่ะ คือไม่มีคนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ อันนี้คือพูดจากมุมมองคนที่แปลได้ แต่ถ้าเราเกิดแปลไม่ได้ทำยังไง ทับศัพท์ค่ะ แล้วลองเดา เช่น ความเหมือนกับ อะไรน้ำสักอย่างไม่รู้ ไม่มีพืช แต่ทอก็น่าจะแปลได้ใช่ไหม abundance ไม่รู้แต่รู้ว่ามันน่าจะมี organism หรือว่าสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ lack of human ไม่มีคน เห็นไหมพี่ยูริลองแปลให้เวอร์ชันแบบไม่ต้องแปลเป๊ะก็ได้ แต่ความหมายที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้น ถ้าเจออย่างนี้ในข้อสอบไม่ต้องกลัวแปลไปเลยนะคะ ดีกว่าเราแบบไม่แปลไม่งั้นทำไม่ได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ทีนี้เทคนิคจำศัพท์เป็นยังไง บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าบางคนเราจะท่องแบบเอาคำมาสะบัดแล้วก็ท่องเฉยๆ แต่แบบนั้นคือการท่องที่อาจจะมีตัวช่วยที่ XChange นะคะ เรามีตัวช่วยเทคนิคนี้เราใช้แล้วดีมากๆเลย ใช้ได้ว่าจะเป็น TOEIC TOEFL แต่ TOEFL จะช่วยได้เยอะกว่า เพราะว่าข้อสอบเป็นข้อสอบที่ใช้คำศัพท์ที่ยากกว่า TOEIC เยอะ มาดูกันเลยดีกว่า เทคนิคนี้เรียกว่าอะไร memologic นั่นเองค่ะ ก็คือ memorize คือจำจำแบบ logically จำแบบมีเหตุผล memo logic นั่นเองยังไง เช่นคำนี้ vegetation แปลว่าอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกัน เรามาดูดีกว่า เสียงคล้ายไหมคะ เราจะจำจากสิ่งเก่า เชื่อมโยงไปในสิ่งใหม่ จำจากสิ่งเก่า ความรู้เก่าของเรา เชื่อมโยงไปความรู้ใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้น vegetation มันเหมือนกับคำว่า vegetable vegetable ก็คือพืชผัก ดังนั้น vegetation แปลว่า พืชพันธุ์ หรือว่าพืชผัก very easy ก็คือจำ vegetable ไปเลย vegetable พืชผักสีเขียว สีแดง สีเหลือง ก็คือ vegetation ก็คือพืชพันธุ์ พืชผักนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป sophisticated เป็น adjective แปลว่าอะไร ลองใช้เสียงเราเคยแบบ เคยจำได้ คือคำว่า so complicated so complicated คือมันอะไรที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ดังนั้น sophisticated จำเลยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปไม่ต้องท่องเยอะแล้ว ใช้สิ่งที่รู้มาคือ so complicated นั่นเอง ตรงนี้ก็แปลว่า ช่ำชองก็ได้ ซับซ้อนก็ได้นะคะ มี สอง สาม ความหมาย ซับซ้อน ช่ำชอง หรือใช้กับคน คือเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก เช่น เป็นผู้หญิงที่ sophisticated คือรู้จักว่าไวน์ไหนอร่อย แต่งตัวแบบดูดี รู้จัก mix and match รู้ว่าแต่งตัวลุคไหนออกมาดูดี คือเป็นคนที่ worldly หรือว่า sophisticated นะคะ มักเป็นในแง่บวก แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ system หรือระบบ ถ้าระบบมัน sophisticated มากก็คือจะค่อนข้างซับซ้อนนั่นเองค่ะ โอเค ไปดูกันเลย indigenous นะคะ indigenous ตรงนี้เนี่ย คนจะชอบแปลว่าฉลาด no นั่น genius นะคะ แต่ indigenous ให้จำว่า in the genes เอาคำว่า genes หรือ genes นะคะ ที่มันอยู่ในร่างกายเนี่ยมาจำ in the genes คือสิ่งที่มันฝังรากลึกในตัวเรา ก็แปลว่าพื้นเมือง ท้องถิ่น แต่กำเนิด genes ที่มันฝังในตัวเรา in the genes indigenous คือเป็นสิ่งที่พื้นเมืองท้องถิ่นแต่กำเนิดค่ะ พี่รีบไปสอบมาเจอคำนี้ด้วย indigenous pattern indigenous plant ก็คือเป็นพืชที่ขึ้นตามท้องถิ่นนั้นๆ ไม่มีในที่อื่น นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า passage ตรงนี้ลองมาอ่านกันดูนะคะ เราเจอคำว่า one biome that is less well known perhaps due to the lack of human settlements นะคะ เป็น biome ที่คนไม่ค่อยรู้จักกัน บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า due to คือ because of จดค่ะ เนื่องมาจากการขาดแคลนของการที่คนไม่เข้าไปตั้งถิ่นฐาน ไม่มี settlement ของมนุษย์อยู่นะคะ is the tundra zone นั่นคือโซน tundra ใครที่เรียนเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง geology หรือว่าเรื่องของบอกว่าลักษณะของพื้นถิ่นก็จะรู้ว่า tundra คือเป็นที่ที่มีน้ำแข็งเยอะถูกไหมเป็นทุ่งน้ำแข็งถูกไหมคะ เรามาดูกันดีกว่า The name come from a Finnish word meaning treeless plain คือที่ราบที่ treeless คือไม่มีต้นไม้นั่นเองค่ะ As this description implies ก็คือเหมือนที่คำอธิบายนี้มันบอกไปในใน implies tundra regions are relatively flat and devoid of large vegetation มันไม่มี vegetation เลย ดังนั้นตรงนี้ devoid of นั่นเองค่ะ large vegetation มันไม่มีเลย ดังนั้น tundra มันเป็นที่ที่ไม่มีอะไร มัน devoid มันไม่มี vegetation มันไม่มี vegetation ก็คือไม่มีพืชผัก ไม่มีพืชพันธุ์ ไม่มี plant น่าจะตอบข้อไหน devoid ลองสังเกต d down void แปลว่า ความว่างเปล่า ความว่างเปล่านั่นเองค่ะ ดังนั้นว่างเปล่าไม่มีตอบข้อ very good B boy ค่ะ lack of tall plants นั่นเอง เป็นไงคะ กับเทคนิค memologic ในการทำข้อสอบ TOEFL เห็นได้ว่าไม่ยากเลย แถมเป็นการใช้ความรู้เรามีอยู่แล้ว มาเติมเต็มความรู้ใหม่ ไม่ต้องท่องเพิ่มนะคะ อยากรู้ว่าครั้งหน้าพี่ยูริจะเอาเรื่องอะไรมาบอกติดตามชมได้เลยนะคะ กับ TOEFL Hack นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึง TOEFL คิดถึง Exchange ทุกคนโชคดีค่ะ Good luck and see you again next time. Bye.